แล้ววันนี้ก็มาถึง Free Fire X Ragnarok แล้วคุณอยากได้อันนี้ปะล่ะ งั้น งั้นไปดูกันเลย อ่ะคุณผู้ชมวันนี้วิธีได้ก็คือ กดไปที่ตามกลับมาแล้วก็ตามเพื่อนกลับมาใน ไลน์ Bluetooth อีเมล Wi-Fi Detect สมุดโน้ต บันทึกไปที่ Drive Message Gmail ส่งหาเพื่อน ไลน์คลิป นก Lucky Wallpaper ใช่ป่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม ก็ แล้ว skin ปืนใหม่ก็เข้ามาแล้ว มีอยู่ที่ ระยะสอง damage หนึ่งลบอัตรายิง ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะ แต่ผมว่าไม่ค่อยดีเพราะไม่มีอัตรายิง แล้วคุณผู้ชม ตอนที่ผมอะไปสุ่มนอกล็อกมาเนี่ย ผมขอ เนี่ย ผมสุ่มได้อันเนี้ยเฉยอะสุ่มไปสุ่มมา แบบตอนนั้นอัดคลิปอยู่ไง แต่มันแบบตอนนั้นพอกด ถ่ายหน้าปกปั๊บ มันหลุด เข้ามาใหม่เลยตายมันเลยไม่อยากอัดเลย ไหนอะไหนหมวกนี่นี่นี่เห็นว่าหลาดสีฟ้าฟ้า ก็ ก็นะ แล้วก็ skin ปืนใหม่ มาเรามากลับมาพูดถึง skin ปืนใหม่ ก็ในกล่องก็มีประมาณนี้ เหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้วแหละ อ่ะ น้ำมัน ตามที่ได้ดูบอกคลิปมันจะมีโปลิง แต่โปลิงนั้นยิงไม่ได้ นั้นเราไปดูกันเลย แต่เราต้องเล่นโหมดคนแม่นนะ เพราะวงมันเล็ก มาแล้วก็เข้ามาแล้ว ว้าว เราติดอันดับหนึ่งของบอร์ดละ สงสัยที่เหลือไปเล่นแรงกันหมดแล้วมั้ง นี่เราต้องยืน ข้างหลังมีมีดด้วย โอ้โห มี Free Fire กี่จุดนะ Free Fire Free Fire Free Fire เฮ้อ ถ้ามีตัวมา มาเฟีย น่าจะมีสัก Free Fire นะ เอา Free Fire ทั้งทั้งเกมเลยอะ นั่นไง อย่าบอกนะเสื้อก็เขียน Free Fire เราต้องรอผู้เล่นเข้ามาเพิ่มก็มาแล้ว ที่จำได้นะ ผมเจอที่โฟชิโนะ แล้วก็รอเครื่องบินเต่าๆ ก็มาแล้ว แต่เครื่องบินช้ามากอะ เป็นเพราะโหมดนี้โหมดเดียววะ น่ะ หน้าปกคลิปผมถ่ายที่นี่ นี่โปลิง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 บองบอง เดี๋ยวไม่รู้เอามาตกแต่งทำไมแต่มันก็ โอ้โหโปลิง เฮ้ยโปลิงเต็มเลย ไม่อยากให้ยิงโปลิงแล้วก็ drop โปลิงแกตายแน่ถ้ายิงอ่ะ เออถ้ายิงแล้วก็ drop อย่างนี้ก็ดีกว่านะ นะ ต่อยก็ไม่เจ็บด้วย อู อู ให้มันงับมือดีกว่า อืมอร่อย ถ่ายปกคลิปไว้ละ ถ่ายก่อนมาทำคลิปอีก อัน อันนี้ต้อง ใช้วิธีการหา ซี จี สิบห้า จำได้อยู่ถ้ามีกระสุน เอฟ เอ็น จี เยอะขนาดนี้ โอ้โห drop ที่เดิมๆแล้ว เรามี skin ไหม skin ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก แต่แค่อยากโชว์ แล้วเมื่อวานอะที่ผมลงคลิปไปอะมันมีข้อผิดพลาดข้อใหญ่ ลืมใส่ปุ่มกด sub อาจจะเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆ แต่วันนี้ผมใส่แน่ มันเป็นข้อผิดพลาดที่นี่ไง เปอร์ลิงน่าตกใจอ๋อ ลูกกระสุนอร่อยเปอร์ลิง นี่มันเปอร์ลิงในแรกนะหรอก็ไม่เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงได้ เฮ้ยทุกคนอาจจะมองข้ามว่าเป็น เกะกะแมป หรือเขาเอามาแทนยางนั้นนะ ไม่ส่งวงละ เขาเอามาแทนยางใช่ มันคือยาง โบลิ่งเนี่ยดูดิเห็นยางไหม มันจะไม่มียางให้กระโดดเลยเนี่ย ยางหลุดไปโบลิ่งมาแทนนั่นนั่นน่ะ ไม่มียางตรงนี้นะปกติอ่ะมันจะมียางตรงนี้ ให้ ให้เรามาเดินอ่ะ อืม แตกไปเว้ย มีเกาะสีด้วย คนบ้าเอา เอ จี สิบห้า ปืนโปรด้วย แต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว เนี่ยโปลิง เนี่ยมันเป็นยางแทนแล้ว หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ อาจจะ มองข้าม เจ้าโปลิงกลายเป็น ที่กระโดดไปแล้ว ไม่รู้โหมดอื่นจะเป็นไปด้วยไหม โหมด สี่ วี สี่ มันก็มีแบบเนี้ย เจ๋งเจ๋ง จี เอ็ม เจ๋งดี แต่การชวนเพื่อนอ่ะ มันต้องเอาโทรศัพท์คนอื่นมาชวนที่ไม่ได้เล่น Free Fire ตึง แล้วผมไม่รู้จะเชิญในไหน เชิญในไลน์ จี สิบห้า ปืนโปรดแล้ว ตอนนี้กลายเป็นปืนโปรดแล้ว ผมก็ไม่ได้ชอบมาก ปืนโปรดของผมคือลูกซอง เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ เอ็ม เจ็ดเก้า แล้วก็ เอ เค ผมใช้เป็นทุกปืนละ เอ อาร์ ส่วนใหญ่ เอส เอ็ม จี อะ โหดที่สุดของผมคือ พี เก้าศูนย์ กับ สี่สี่สิบห้า เดินไปเดินมา รอคนชาร์จไล่ยิง เอ๊ะ อุ๊ย เราต้องยิงอย่างเดียว เอา เฮ้ย ใครยิง เอา ไม่ เอ๊ะ เอา ก็ได้โทเค็นโปลิง เฮ้ย คุณผู้ชม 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 โปลิง เฮ้ย คุณไม่ต้องไปเชิญเพื่อนจากที่ไหนมาแล้ว คุณก็เล่นกับผม แต่แตกไง อืม ก็วิธีหาโปลิงก็ใครดูไม่จบก็ ก็ ก็บอกเลยว่าน่าเสียดายจริงๆ ถ้าดูจบคุณน่าจะเห็น วิธีได้วิธีใหม่แล้ว ก็สำหรับเพลงนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับทุกคน แค่นี้แหละครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย บาย